อย่าปิดเลย ปล่อยปุ๊บก็ไปตามลมเลยดู
รอนะลำเล็กบิน รอนะลำเล็กบินดีกว่า บอกลำเล็กบินสนุกบอกเลย
เอานะ
ประหยัดประหยัดพี่
ถอยหลังเลยเว้ยเฮ้ย ปล่อยปุ๊บถอยหลังเลยโทษครับ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ขวาขึ้นหน่อย เนี่ยพี่กุ้งต้องเลี้ยวหางเงี้ยบ่อยๆเล่น rudder บ่อยๆต้องเลี้ยวเงี้ยเลี้ยว เออ เห็นบอกแล้วเลทร้อย
เร็ว
เลทร้อยเป็นไง อีจะบินได้อยู่แล้วแต่พี่กุ้งอาจจะแรงอาจจะเร็วไป
เร็วไป ไม่ดูที่เขาปล่อย
อ๋อไม่เร็วเห็นไหมบอกแล้ว แค่ว่าพี่กุ้งโยกเยอะเมื่อกี้
หางตีหัวอีก
เห็นนะสบาย
นี่ขนาดมีลมนะเนี่ยอะไรเงี้ย 3D มีลมมันไง
ขนมเลย พอเราบินนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเลย นี่ครับโปรเจกต์ล่อเป้านะครับผม ของตั้มนะครับนี่ครับ
เป็นไอ้นี่แล้วเปิดทันทีเลยเหรอ โอ้ท่วมแล้ว
นี่ครับบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มครับลำบิมล่อเป้านะครับ ลำนี้ปีกเท่าไหร่นะครับตั้ม
อันนี้ปีก3 เมตร 20ครับ
ปีก3 เมตร 20นะครับ บิ๊กเบิ้มมาก
มันมาแล้วมันท่วมแล้วน่ะ เหรอ
นี่ครับผมติดแล้วนะครับ
เวลาเราเลี้ยว พยายาม control ที่ rudder เวลาเลี้ยวอ่ะอย่าไปตะแคงปีก
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
rudder ร่วงเลยนะ มันจะเลี้ยว
ตอนเริ่มเนี่ยมันก็เป็นอะไรค่ากลางอะดีที่สุด นี่นะครับสายเต้นสายเต้นลมแรงเราก็เต้นนะฮะ
พอเราเข้า
ดูถอยหลังถอยหลัง
ไม่มีใครสนใจแฮมเมอร์เลย
ถอยหลังถอยหลังโอ้โห พี่วัดท่าโหดซะด้วยแต่มาดาไม่ได้นานหรอกเนี่ย นี่ครับนี่ครับ เอาไงล่ะ <laughs> ขึ้นไปก่อน <laughs> จะชนกันจะชนกัน นี่นะครับผมสายเต้นสายเต้น นะครับ พี่วัดกับพี่กุ้งนะฮะ ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วครับไอ้จิ๋ว จิ๋วยักษ์กับจิ๋วเอ็ด อ๋ออ๋ออ๋อ นั่นแหละพี่เล่นหางเยอะๆใช้ rudder เยอะๆครับ นั่นแหละ นั่นแหละพี่ถูกต้องใช้หางเยอะๆ นะครับลมแรงมานะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราพอเล่นได้ครับผม เราใส่เล่น rudder เอานะครับ ประคองปีกตรงแล้วเล่นหางเอาอย่างเดียวครับ ดูพี่วัดดูพี่วัด <laughs> อันแน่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  โอ้ยมีโฉบมีโฉบมีโฉบ ลมแรงมาเป็นลูกๆเลยนะครับผม อันนี้เฮ้ยช็อตนี้สวยช็อตนี้สวยใกล้นิดนึงใกล้นิดนึง นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ <laughs> ไปครับผม ปีกสองชั้นครับ ลุยว้าว
อือหือ
ท้ายยังดูหนักอยู่จริงๆด้วยนะ
เออหายหนัก
ท้ายยังดูหนักอยู่จริงๆอ่ะ
เฮ้ยพี่เอ้ย
ค่อยๆเลี้ยงพี่ค่อยๆเลี้ยงเดี๋ยวดาวไว้หน่อย
ไหวไหมน่ะเฮ้ย
โอเคลงก่อนโอเค
ลงเหอะ
เดี๋ยวนะท้ายยังดูหนักอยู่
หายหนักหายหนักพี่
เห็นไหมล่ะคันนี้ขนาดถ่วงไปบ้าง
หายหนักเนี่ย ท้ายยังหนักอยู่นะครับ โอ้ยท้ายหนัก หัวยังถ่วงไม่พอแต่ว่าลำมันหนักมากแล้วอ่ะ
ใช่ลำมันหนักเยอะ
แต่โอเคแหละน้องมันแก้มาดีกว่าเดิมเยอะ แต่มันก็ยังหนักอยู่ ใช่อันนี้ผมทิมดาวสุดแล้วนะเนี่ย
โอ้
เห็นป่ะนี่ขนาดตามลมนะ ตามลมจริงๆมันไม่ควรจะเชิดนะ
ตามลมไม่เชิด ยาก จะไม่สเกลแล้วเลย้
โอ ย
บินอย่างนี้มันจะไม่สเกลเหรอ
มันจะเชิดเอานั่นน่ะ
เดี๋ยวผมขอ trim down อีกหน่อย ดาวสุดแล้วพี่ดาวไม่ได้แล้ว ดาวได้แค่นี้ นี่ขนาดดาวทัดแล้วนะมอเตอร์อ่ะ ก็ได้อยู่ครับดีกว่าวันแรกเยอะแต่ว่ามันก็จะบินยากๆหน่อย
ท้ายก็ห้อยนะ
มันท้ายยังห้อยอยู่พี่ นี่ trim down สุดแล้ว
เบาลงเบาลงเบาถ้าลมเบาได้
เออ เออ
ลมมันขวาง <laughs> ลมขวาง
จังหวะดีลมเบาลง
เนี่ยนะพี่ดูนะ CG นะ เห็นนะ มันยังหนักอยู่แต่ถามว่ามันบินดีกว่าวันที่เรา first ไหมดีกว่าเยอะมันยังพอบินได้แต่วัน first อะมันบินไม่ได้มันไม่เอาอะไรเลยอันนี้มันยังอยู่ในการควบคุมอยู่แต่ว่าก็ยังบินยากอยู่ครับแต่ก็ได้ โอเค
มีแบตแล้วน้ำหนักเป็นไงเนี่ย
นี่ใส่แบตแล้ว ตึกเลยดิ
นี่มัน น้ำหนักเครื่องบินน้ำมันเลยนะเนี่ย
โอเคครับ นี่ครับพี่กุ้งเอาแว้นได้นะ นี่ แล้วเดี๋ยวบอกว่าแว้นไม่ได้ตีลังกาด้วยนี่ปึ๊บอีกรอบนึง <laughs>
อย่ายุบ่อย
แหมทีเมื่อกี้ตี3รอบซ้อนโอ้นอโอ้นอ โอ้นอ ไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้โอ้ย4รอบเลยครับ
เวียนหัว
<laughs> อ๋อเอาแล้วครับ เด็กชายอนันต์ต้องทำตามนะ เดี๋ยวต้องมาแว้นด้วยกันนะ โอเค
แต่เมื่อก่อนจำได้พี่กุ้งไม่เคยบอกว่าเขาเคยบอกว่าเขาจะไม่บินอย่างนี้
เขาจะไม่บินอย่างนี้เขาจะไม่ตีลังกาเขาจะไม่ควงสว่านเขาจะบินธรรมดา ดูเดี๋ยวนี้สิครับ <laughs>
อ๋อ มันถึงจุดทำได้นะพี่นะ ใครถึงจุดทำได้ใครก็ทำสนุกอ่ะ
พอมันเล่นได้ คือเล่นโดยชำนาญแล้วพอชำนาญปุ๊บเนี่ยก็จะเล่นท่าอื่นแล้ว
มันก็สนุกไง อ๋อ อันแหน่
มอเตอร์กี่ kV
2,200พี่ อันนี้คือว่าเขาชุดไฟเย็นเจี๊ยบอันเนี้ย เพราะจริงๆ 2,200เนี่ยยัดใบ7ยังได้เลย อ๋อ เอาแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยสนามเราก็มีไพลอนเชื่อดิ แค่อารมณ์ยังไม่มา อารมณ์มาเดี๋ยวก็ซัดไพลอนกันแล้ว นี่ครับผมติดใจนะครับผม เปลี่ยนแบตชาร์จเปลี่ยนแบตชาร์จเสียบเล่นต่อเลย ใส่เต้นนะครับผมปีก 80 เส้นโฟม EPP ตัวนี้เป็น Light Series นะครับ เนื้อโฟมเน้นเบาพิเศษ นี่ครับงานค่ายเบเยอร์ครับผม ลำพี่กุ้งนะครับ อยู่มือแล้วนะครับ ปรับลงปรับ rate ปรับ X4 จนเป็นที่พอใจของนักบินแล้วครับ ถนัด rate นี้ก็เล่นไปครับ หางปัดมานั่นแหละครับ ใช้ rudder บ่อยๆ ฟึบโอเคได้อยู่หาง rudder หางครับ สวย ลมแรงลมแรงสู้ลมได้ครับผม ดูลมดูลมดูลม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ